ผมจำได้ผมซื้อที่สุขุมวิทสิบเนี่ยห้าร้อยล้าน ผมซื้อที่แปลงนี้สิบห้านาทีแล้วแล้วไอ้ที่คนอยู่เนี่ยไอ้ที่มีบาร์มีไนท์คลับมีอาโกโก้เนี่ยใครไล่ผมไม่ไล่นะแบงค์ไล่เองพอครบปีใช่ไหมแบงค์ก็มาบอกแม่
เออ
แบงค์ไล่ไม่ได้ไปคุยสามรอบบอกว่าไม่ไปมันจบไปด้วยการติดคุก
เริ่มเข้าบ่อนนี่คืออายุยี่สิบสี่เลยนะ
อ้ยอ
สวรรค์ประทานพรให้ผม
อืม
วันแรกที่ผมเข้าไป วันนั้นผมได้สี่ล้าน ผ่านไปสามวัน เสียไปหกล้าน
สมัยก่อนนู้นเรารับงานแบงค์ชาติเราได้รับพิมพ์หนังสือคู่มือวิธีดูธนบัตรปลอมเสร็จแล้วตำรวจล้อมโรงพิมพ์ค่ะ
อ่ะ
เขาบอกเราพิมพ์แบงค์ปลอม
วาย
ซึ่งเช็คแต่ละใบเนี่ยมูลค่าน้อยสุดก็คือสิบล้าน
อ้ยอ
ค่ะ
อย่าบอกนะว่าเด้ง
หมดที่นี่เราเลยถูกฟ้องล้มละลาย
เขาได้นำสินค้าหรือว่ายาบ้าของ ฝั่งพม่าเอาไป ซ่อนไว้ก่อนพอถึงเวลากำหนดที่จะต้องไปไปเอาไปส่งเนี่ย เขาไปแล้วปรากฏว่ามันมันหายไปเขาก็เลยต้องแจ้งให้กับเจ้าของยาเนี่ยให้เขารู้แต่ปรากฏว่าทางโน้นเขาล็อกตัวเอาไว้ก่อนก็บอกว่าไปแก้ตัวใหม่ ทำต่อมาอีกอ่าจนถึงปีสี่หนึ่งก็ถูกจับ
Twenty twenty.